สามวันละ วันนี้ย่างวันที่สี่ด้วยซ้ำผมได้เตือนคุณผู้ชม โอ้มากกว่านั้นละ เพราะว่าผมพูดเรื่องสงครามระหว่างไทยเขมรเนี่ยมาสองเที่ยว มาสองเที่ยว ฉะนั้นเนี่ยที่ผมพูดเนาะ ผมพูดไปว่าให้ระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะที่กรุงเทพ แล้วตกด้วยเลขแปด เช่น แปดสิบแปด ยี่สิบแปด วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ระมัดระวังที่ที่เป็นชุมชน เช่นในตลาด ที่มันเป็นที่แบบคนนิยมไปกันเยอะ หรือว่าคอนเสิร์ต ห้างสรรพสินค้า หรือแหล่งไหว้พระ ต้องระวังเรื่องของ ระเบิด เรื่องของการเขาเรียกว่าการยิงกันเกิดขึ้นนะ แล้ววันนี้ก็เกิดขึ้น แล้ววันนี้ก็เกิดขึ้นนะ ก็มีผู้สูญเสียชีวิต โดยที่ไม่ไม่เรื่องไม่เป็นเรื่อง ฉะนั้นเนี่ย ช่วงวันที่ผมบอกผมจำไม่ได้ ผมจำได้แค่วันเดียวคือ แปดสิบแปด ยี่สิบแปด ฉะนั้นที่ผมพูดถึงวันที่อ่ะ แค่อยากให้คุณผู้ชมเลี่ยงที่จะไปอยู่ในที่ที่แบบคนแออัด เช่นงานเทศกาล อย่างอตกสวนสวนจตุจักรนี่คือใช่เลยตลาดที่เป็นตลาดที่แบบทุกคนทั่วทุกสารทิศไปเที่ยวไปกินกัน เนาะฉะนั้นนี่ผมบอกแล้วเนาะ ก็เตือนไว้แล้วกัน ถ้าเชื่อก็ติดตาม ถ้าไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านได้ เพราะว่าการดูดวงเป็นเรื่องของความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง อย่าอย่าอย่าฟังด้วยความแบบชอบไม่ชอบ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของ ความชอบไม่ชอบนะ ผมแค่ถ่ายทอด กับสิ่งที่ผมเห็น แล้วผมมีเรื่องหนึ่งที่ผมจะไม่ทำเลย คือการปลุกปั่น หรือการทำให้คนเกลียดกัน หรือทำให้คน เอ่อเขาเรียกว่าไม่รักกัน เพราะว่าผมสอนเสมอในช่องของผมคืออะไรรู้ไหม คือ ให้เรารู้จักเอื้ออาทร รู้จักแบ่งปัน รู้จักการให้ที่ไร้เงื่อนไข นั่นคือสิ่งที่ผมทำ และอยากให้ทุกคน มีความสุขกับการดูรายการผม อย่างที่บอกไปนะ ตอนนี้ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าผมบอกแล้วว่าเริ่มตั้งแต่วันที่ผมทำนาย ว่า วันที่ยี่สิบแปดนี้ก็ต้องระวังนะ เรื่องของ ระเบิดฟืนไฟนี่ต้องระวังเลยในที่ชุมชนเนาะ โดยเฉพาะที่กรุงเทพ แต่อย่าลืมว่าตอนนี้ปัญหาของเราระหว่างไทยเขมรเนี่ย หรือ เอางี้อย่างที่ผมพูดนะ วิกฤตเนี่ย มีวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นเนาะ ในเดือนกรกฎาคม วิกฤตสังคม วิกฤตการเมืองไปแล้วเนาะ วิกฤตภัยพิบัติ วิกฤตสงคราม เรา เจอหมดละ ครบหมดละ แต่อย่าลืมว่ามันมีเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งภายใน สามสิบเอ็ด วัน แล้วมันก็เกิดแล้วเนาะ มันจะเกิดอีกนะครับ จังหวัดที่ผมเป็นห่วงมีอยู่สามจังหวัดโดยเฉลี่ย กรุงเทพ ภูเก็ต ภาคใต้ เส้นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนาะ แล้วก็แถบภาคอีสาน ระวังนะในห้างสรรพสินค้าในลานจอดรถอะไรเงี้ย หรือในร้านขายยา เซเว่นอะไรเงี้ย ต้องระวังนะ ผมเตือนไว้ก่อนนะ หรืออาจจะเป็นร้านสะดวกซื้อของประจำจังหวัดนั้นก็ได้ ก็ระมัดระวัง มันมีคำทำนายไว้ วันที่เท่าไหร่ให้ไปจำกัน